สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์ BMW G20 ตัว LCI โฉม 320d กับงบประมาณกว่า 500,000 บาทนะครับ ใน EP ที่ 1 ก็จะเข้ามาติดตั้งเป็นตัวชุดเบรก M Performance Big Brake Kit นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรก M Performance ขนาดด้านหน้าเนี่ย 4 ลูกสูบนะครับ จาน 374 แล้วก็ด้านหลังจะเป็น 1 สูบไฟฟ้านะครับ จานขนาด 345 ก็ต่อกันที่ชุดแต่งนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งทรง M Performance รอบคันเลย ตัวนี้จะเป็น Dry Carbon ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลิ้นหน้า Side Skirt Diffuser หลัง สปอยเลอร์ทรง M Performance นะครับ กระจังหน้า ครอบกระจกแบบ M3 M4 G80 G82 พร้อม support แท้จาก BMW นะครับ แล้วก็ครอบเสาอากาศตัว Shark Fin นะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เรานำภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ RePower Thailand กันอย่างแน่นอนครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ episode ที่ 1 นะครับ EP 1 กับ BMW Series 3 ตัว 320d โฉม LCI นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ระบบเบรก M Performance Big Brake Kit นะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันได้เลยใน EP 2 นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างก็แน่นอนเลยช่วงล่างนะครับ KW V3 นะครับ ตัวนี้ 320D ตัว LCI จะเป็นโช้ค M Adaptive แล้วนะครับ เป็นโช้คไฟฟ้า ส่วนตัว V3 ก็จะมาพร้อมตัว Cancellation Kit หรือตัวยกเลิกระบบไฟฟ้าเลยนะครับ โหลดจัดทรงสวยนะครับ หนึบแน่นนะครับ ตามมาตรฐานเยอรมันนะครับ เป็นโช้ค two way ปรับแข็งอ่อนได้แยก Rebound แยก Compression นะครับ ถัดมาที่ตัวล้อก็จะมีตัว Art Forge นะครับ เดี๋ยวเป็นลายอะไรเราติดตามใน EP 2 กันได้เลย ขอบ 20 นะครับ พร้อมยางมิชลินตัว Pilot Sport 4S นะครับ ด้านหน้า 235 35 ZR 20 นะครับ แล้วก็ 275/30 ZR 20 ก็เดี๋ยวติดตาม EP 2 ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากตกแต่ง BMW Series 3 นะครับ ก่อนหรือหลัง LCI ให้งดงามแบบคันนี้นะครับ ก็สามารถกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนดูแนวทางการตกแต่งจากพวกเรา RePower Thailand ไปได้เลย แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับ พวกเราทีมงาน RePower Thailand พร้อมดูแลและแนะนำเพื่อนๆอย่างแน่นอน ไว้ติดตามคันนี้ใน EP 2 นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ